กลับมาพบกับ Sofia เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ อ่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฟียด้วยนะคะ วันนี้นะคะเฟียมีรถนะคะสวยๆนะคะ มาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามากันกับตัวนี้เลยนะคะ เป็น Honda City นะคะ คันนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อ่า ให้ชมนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้นะ ราคาแรกเริ่มนะคะ ที่เราตั้งไว้นะคะ จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะพิเศษนะคะ ลดเหลือนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่า คันนี้นะ ไมล์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะคะ คันนี้นะ เฟียจะพามาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ อ่า ยาวๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ Honda นะคะ ตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็กระจังหน้าตรงนี้เป็นรังผึ้งนะคะ เป็นแบบรังผึ้งนะ อ่า สวยๆเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของไฟนะคะ อ่า ไฟนะคะ เป็นไฟ multi reflector นะคะ คันนี้นะ สวยๆเลยนะคะ ใสแจ๋วเลยนะคะ อ่า สวยๆเลย หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาหาที่เฟียได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์หกสองหนึ่งสามแปดสี่เจ็ดหกศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเฟียจะพามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนะ เรามาเริ่มกันที่ล้อนะคะ ล้ออันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ อ่า เดิมๆเลยนะคะ จากศูนย์นะคะ มีฝาครอบมาให้ด้วยนะคะ อันนี้นะ อ่า เดี๋ยวเฟียพามาดูในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆเลยนะคะ อ่า รถของเรานะคะ ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เฟียพามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อก็คือตรงนี้เลย อ่า นี่ค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับ อ่า คันนี้ไม่มีไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้ไม่มีไฟเลี้ยวด้วย อ่า มือเปิดนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันนะคะ อืม สวยๆเลยนะคะ อ่า ตรงนี้นะ แบบโครเมียมเหมือนกัน สวยๆเลย สัญลักษณ์ Honda นะคะ เป็นโครเมียมนะ อ่า สวยๆเลยนะคะ ไฟเดิมๆเลยนะคะ ดวงใหญ่ๆโตๆอย่างนี้เลยนะคะ เฉียวๆเลย เดี๋ยวเฟียจะเปิดด้านในให้ดูนะคะ อ่า มาดูในส่วนของด้านในกันนะ กว้างๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ อ่า ให้ชมนะคะ อันนี้นะคะมีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะ แล้วก็มาพร้อมกับแม่แรงเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆเลยนะคะ รถของเรานะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เรารับประกันในส่วนของตรงนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเฟียพามาชมในส่วนของด้านในกันต่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู <coughs> ด้านในกันต่อค่ะ มาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยนะคะ แผงประตูนะคะ กระจกนะคะ เป็นปรับขึ้นลงไฟฟ้านะคะ อ่า ตรงฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้นะคะ บานนี้นะ เป็นออโต้นะคะ มีลำโพงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีดำเมทัลลิกนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในนะคะ อ่า ปุ่มนี้นะคะ อ่า เราจะกดเมื่อที่เราอยากแบบว่าประหยัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบในตอนที่แบบรถติดนะคะ หรือว่าตอนที่เราขับรถในเมืองอะไรเงี้ยนะคะ ก็ กดปุ่มนี้นะคะ ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันนะคะ ก็คือเขาจะปล่อย มีทำหน้าที่ให้แบบว่าปล่อยน้ำมันน้อยลงนะคะ จากเดิมนะคะ เพื่อประหยัดน้ำมันนะคะ เราจะเปิดใช้ตอนไหนก็ได้นะคะ ที่เราอยากจะประหยัดน้ำมันเนาะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ หุ้มหนังแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรือนไมล์นะคะ เรือนไมล์เดิมๆนะคะ อ่า ไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งแสนนะคะ อ่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันกว่าโลนะ คอนโซลนะคะ เป็นสีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ อ่า นี่เป็นเครื่องเสียงนะคะ อ่า อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ แอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกปรับระดับได้สี่ระดับเลยนะคะ ตรงนี้นะ ใส่แก้วน้ำได้นะคะ ใส่น้ำได้นะคะ วางขวดน้ำได้นะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ เกียร์คันนี้ ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะ คันนี้นะ สวยๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ อ่า นะเฟียพามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างๆกันเลยนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ อ่า เป็นสีดำกว่าในคลิปนะคะ เพราะว่าอ่าอันนี้ก็คือแสงจะมากไปหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็สามารถวาง ของได้นะคะ วางแก้วน้ำอะไรอย่างนี้ได้นะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะคันนี้นะ แล้วเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ อ่า หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อเฟียมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สาม แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ นะคะ หรืออยากจะเข้ามาชมรถคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ อ่าเดี๋ยวเฟียพามาชมห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง iVTEC นะคะ คันนี้นะ สี่สูบนะคะ อ่า หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ คันนี้นะ อ่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ คันนี้ สวยๆเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์นะคะ เดิมๆนะคะ มี มีอ่า จุดแต้มสีนะคะ เดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ รถของเรานะคะ ย้ำนะคะว่าไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนเลย สภาพสวยๆเลยนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆกันเลยนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนเลย อ่า หากลูกค้านะคะอยากเข้ามาชมรถก็สามารถติดต่อเฟียมาได้เลยนะคะ หรือวิดีโอคอลนะคะ ชมรถกับเฟียได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามานะ อ่า หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฟียด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เฟียต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ